สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ซี-เอมี่รักกันมา สิบหก ปีไม่ยอมให้สามีทำการบ้านเรื่องลูกไม่น่าจะมีแล้วนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุมที่วันนี้จะขอมาเมาส์สามีถึงเรื่องความเยอะและตีกันในรายการ ยูทูบ ตลอดเปรยนี่ไม่ใช่คอนเทนต์ชีวิตจริงๆเลยข่าวเมาส์ไม่ยอมให้สามีทำการบ้านส่วนเรื่องลูกเคยพยายามแล้วจนตอนนี้ยังไม่อยากมีถามว่าเรื่องของระเบียบการจัดบ้านเจ้าตัวกล่าวว่าเอาจริงๆมีเป็นคนค่อนข้างจะขี้บ่นทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนั้นเราบ่นไปเรื่อยสิเขาดีเขาก็ปล่อยให้เราบ่นแต่เรื่องการตัดสินใหญ่ๆก็เป็นเขานั่นแหละหน้าที่ของภรรยาที่เขาคิดว่าอำนาจอยู่ที่เขาจริงๆมันไม่ใช่เขาเรียกมารยาทเราก็มีวิธีการพูดของเราที่ให้เขาตัดสินใจแบบนี้มันเหมือนเราดีนะแต่เราร้ายถามว่าเรื่องมีลูกเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละเหมือนเราคุยกันแล้วแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มากคุยกันแล้วว่าสองคนก็สนุกสะดวกมีเป็นคนขี้กังวลมีห่วงอายุเราก็เยอะขึ้นด้วยสองคนไปไหนทำกิจกรรมอะไรสนุกกับตรงนี้ตอนนี้การทำงานทุกอย่างโอเคลงตัวเรารู้สึกว่าก็มีหลานก็ช่วยเลี้ยงพาไปเที่ยวเบื่อเมื่อไหร่ก็ไปคืนแม่เขาแต่ทุกคนจะบอกว่าถ้ามีมันจะมีความสุขอีกแบบอันนี้รู้ว่าถ้ามีมีความสุขแน่แต่จะเลือกทางนี้มากกว่าถามว่าเพื่อนๆมีหมดแล้วเราอยากลองอีกสักตั้งไหมเจ้าตัวตอบว่าเอาจริงๆไม่เลยไม่รู้สึกเลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมดลูกมีปัญหาด้วยแต่มันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ในการมีหรือไม่มีเวลาเห็นหลานรักน่ารักชอบอยากเล่นด้วยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นของเรายังไม่มีความรู้สึกแบบนั้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ